ตามเทรนด์ก่อน เดี๋ยวบ่ทันหมู่ อยู่ญี่ปุ่นก็ได้กินอยู่นะคะ ปลากระป๋อง แกะอะไรแกะยาก <laughs> เทราดเลยค่ะ เทพริก แล้วก็เทพริก เทพริกลงไป ตามที่เราชอบ มีบักนาวหวด ลองเบิ่ง เห็นเขากินในติ๊กต็อก ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ลองกินเบิ่ง แต่แซ่บนำเขาได้ล่ะ หอม อยู่ญี่ปุ่นก็ได้กินอยู่เด้อ เห็นว่าก็ได้ มาอยู่ญี่ปุ่นก็ได้กินอยู่นะคะ อ่ะ เริ่มเลยเด้อ บัดทีนี้เด้อ เริ่มตัก ใส่หอม กินเบิ่ง กินแบบง่ายๆ ง่ายๆ อีซี่อีซี่ครับ เข้าใจเลยเหรอสาว กินมะระพร้อม มะระกรอบๆ อร่อยว่ะ อร่อย อร่อย เอาอีก กับหอม ผักพริก หอมมะระ กรอบกรอบ แซ่บ อะไรมันออกก่อน ก็ได้ญี่ปุ่น อร่อย อร่อยพี่น้อง อาหารคนต่างแดนค่ะ แซ่บเลยล่ะกินแบบง่ายๆก็แซ่บเลย ได้เลยแหละ อร่อยมาก กินแบบสไตล์ อิงฟ้าเนาะ เห็นเขากินใน TikTok เป็นจะแซ่บเลยแซ่บ นี่กินตามเขาจะไม่ใช่ตัวเทน <laughs> อร่อยได้เลยนะ นี่ผักอะไรไม่รู้ที่ญี่ปุ่น อร่อยมาก เหมือนดอกเกียวบ้านเรา รสชาติกลิ่นเหมือนขิงเหมือนข่าบ้านเรา อร่อย หอม อากาศหนาวมากข้างนอก เนี่ยปาก อร่อยมากทุกคนค่ะ ลองกินได้เลยได้เลยเนาะลองเอาไปดูเลย ลองแล้ว อร่อยจริงๆ อาหาร easy easy ง่ายๆง่ายๆบ้านเรา ปลากระป๋อง กับพริก กับหอม มะระ ไปละ